I'm at an all time.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกม wild-bandito นะคะ เป็นค่ายของ PG นะคะทุกคน เป็นค่ายที่เป็นเกมหน้าผีอะทุกคนเอิมก็วันนี้พาทุนมาแบบทุนแบบเหลือจากเกมอื่นนะทุกคนแบบเออมาปั่นเกมนี้ดูบ้างค่ะประมาณเหลือเจ็ดสิบอ่ะทุกคนเออแค่เจ็ดสิบนะคะเออแบบมาปั่นดูนะคะ ที่ bet สิบอ่ะทุกคนเราคือวันนี้จะเล่นใน bet สิบนะคะทุกคน อืม ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ แบบเออเล่นให้หมดเลยก็ได้แล้วถ้าเกิดมันจะไม่แตกหรอทุกคน ก็เออสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Bonus Time กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแจ้งเกมนะคะ เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะ โอเคทุกคนสำหรับใครที่ดูอยู่อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมแล้วนะเออแบบมาเร็วๆเลยนะทุกคนแบบโทโทโบเลยอ่ะเออ bet สิบเราเลยทุกคน อันนี้ก็ทุนจากเกมอื่นนะทุกคนเออแบบทุนเหลือนิดหน่อยอะก็เรามาปั่นเกมนี้ดูดูนะทุกคนแบบเออเกมอื่นไม่แตกเลยทุกคนเออแบบเหลือจะเจ็ดสิบแปดสิบแล้วทุกคน ก็เออมามาหน้าผีเกมสุดท้ายทุกคน มาดูนะคะว่าจะรอดหรือไม่รอดทุกคนแบบอือหือปั่นไปเลยทุกคนปั่นแบบเออให้มันหมดไปเลยทุกคนเผื่อมันฟุกให้เรานะทุกคน เออเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ยังไหลอยู่นะทุกคนยังไงต่อยังไหลอยู่ทุกคนยังไงต่อโอ้โหตัววายสวยมากทุกคนเดี๋ยวนะสองร้อยห้าแล้วอ่ะโอ้โหมารางวัลก้อนโตนะคะทุกคนซองเจ็ดเจ็ดอือหือฟื้นคืนชีพจริงๆทุกคนนึกว่าจะไม่รอดแล้วอ่ะเออแต่ก็ดูกันไปก่อนนะทุกคน ว่ามันจะยังไงกับเราต่อนะทุกคนไปสักสิบรอบนะ auto คือแนะนำให้กดโทโบนะคะทุกคน ถ้าเกิดไม่มี free spin นะทุกคนเนี่ยมันจะมาไหลแบบนี้ทุกคนเนี่ยมันไหลแบบนี้ทุกคน combo ไปเลยจ้ะโอ้โห ทุนเจ็ดสิบแปดสิบเรานะคะ จะรอดหรือไม่รอดมาดูกันเลยจ้ะ <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Bonus Time กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแจ้งเกมแตกไม่แตกนะคะทุกคนก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะ กดลิงก์เข้ามาได้เลยนะคะทุกคน อืมยังไหลอยู่ทุกคนโอ้โหมา ยังไหลอยู่ทุกคน combo อยู่นะ โอ้โหมาหนึ่งร้อยสิบสามเรานะทุกคนไปเลยจ้ะไปกันต่อเลยทุกคน มาสิบรอบ อือหือโทโบไปเลยจ้า ก็รอบนี้ก็ไม่แนะนำให้รอบมากนะคะทุกคนแบบถ้าเกิดว่าเจ็ดสิบเราทุนเราอะแล้วก็เราได้กำไรมานิดๆหน่อยๆก็เอานะคะ ดีกว่ามันขาดทุนนะทุกคน เออดีกว่าขาดขาดทุนนะทุกคนแบบได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็ต่อต่อวันเราได้แล้วอะเออ อืมยังไหลอยู่นะคะ แต่ว่าที่ไม่หยุดเพราะว่าตอนนี้ยังบ้าคลั่งอยู่ทุกคนแบบว่า <laughs> ไม่ได้บ้าคลั่งนะทุกคนแบบว่า โอ้โห มันจะไม่แตกอะไรขนาดนั้นทุกคนแบบ มันต้องสุดสักทีอะทุกคนแบบว่าทุนเจ็ดสิบลองแบบเราเล่นตั้งแต่เช้ายังไม่แตกอะเออ เป็นไงเป็นกันอะทุกคน ตอนนี้ก็มาสี่ร้อยแล้วอะทุกคนก็แบบ เออ ก็ขอไปต่อนะทุกคนแบบ เออ สักนิดทุกคน เออ อือหือยังไหลทุกคน คือมันไหลให้เราเรื่อยๆมากอะทุกคนเนี่ย มันไหลแบบนี้ทุกคน มันไหลมาแบบเออไหลอยู่นะ แต่ว่าแบบมันไม่เข้า free spin ให้เลยจ้ะ แต่เราก็เล่นที่ bet สิบอย่างเดียวเลยนะทุกคน อืมอืมอืมยังไงต่อ หน้ากากผีอะทุกคน หน้ากากผีเอาเรื่องหรือเปล่าวันนี้ หมุนไปเลยจ้ะ โอ้โห ตัววายสวยมาก ยังไงต่อยังมีอะไรเชื่อมไหมทุกคน ไม่มีนะ อือหือ ยังไงต่อ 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 หมุนไปเลยจ้ะทุกคน หมุนจนกว่าจะได้ หรือจะไม่ได้ก็ว่ากันไปนะทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูอยู่อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับใครอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ที่บอกไว้ลิงก์ใต้คลิปเลยทุกคน เออ มาเรามาแจมกันทุกคน มีของดีอยากโชว์ทุกคน เออ หน้ากากผีแล้วนะทุกคน โอ้โห เหลือสองร้อยสี่สิบแปดแล้วทุกคนจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ช็อตนี้ก็ไปหนึ่งร้อยห้าสิบยังไงทุกคนคูณห้าว่าไง ไม่ได้นะคะ ได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามทุกคน โอ้โห มันยังไหลมาอยู่นะทุกคนแบบ แต่ว่าไหลยังไม่ได้สุดหรอกนะ กดโทโบแล้วก็ auto เลยทุกคน แบบให้มันไหลไปเองทุกคน มันต้องเข้าบ้างแหละ เออ เออ เนี่ยทุกคนเล่นมาสักสี่ห้านาทีแล้วสี่นาทีแล้วทุกคนยังไม่ไหล ยังไม่แบบ free spin ยังไม่เข้าเลยทุกคน เออ มันจะอะไรขนาดนั้น มันจะหน่วงอะไรเบอร์นั้นทุกคน อือหือ หรือว่าเรากลพอทุกคน แต่ก็ทุนเจ็ดสิบนะทุกคน มันก็มาเรื่อยๆอยู่นะ เออ มาสิ มา ถ้าไม่มาจะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ <laughs> อือหือ อือหือ เอา เอาลูกเอา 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 มาทุกคน ไม่ไหวแล้วทุกคน แต่ก็เออ มันจะหมดแล้วทุกคน โอ้โห ช็อตนี้ก็ไปยังไงต่อยังไงทุกคนคูณห้าว่าไง โอ้โห เดี๋ยวนะ เกิดจะไม่ไปต่อแล้วทุกคน free spin มาตั้งสี่ทุกคน หนึ่งร้อยสามสิบสามได้มาสิบสี่ free spin อ่ะ โอ้โห ลิ้นพันเลยทุกคนตกใจหมด เกือบจะไม่รอดด้วยซ้ำอ่ะทุกคน อือหือ เอา เอายังแห้วอยู่ยังไงเข้ามาแบบนี้ยังไม่จ่ายเลยจ้าโอ้โหสักนิดเถอะสักนิดอือหือยังเลยทุกคน ยังอีกเออจ่ายบ้างมายังไงต่อโอ้โหได้มาสองทุกคน อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย อือหืออีกเจ็ดฟรีเอ้ยนั่นแหละตัววายยังไงต่อมีอะไรเชื่อมไหมอย่างนั้นแหละ เออยังไงต่อยังมีอะไรเชื่อมอีกไหมไม่มีจ้ะได้มาสิบสองจ้ะ โอ้ทุกคนคือถ้าเกิดว่าตัววายแถวสองกับแถวสามมันเจ๋งเจ๋งไปเลยทุกคนเออยังไงต่ออือหือตัววายไม่อยู่แถวสองอะลูก โอ้โหทุกคนจะรอดไหมเนี่ยอีกสี่ free spin ฉัน <laughs> เข้ามาให้แล้วกว่าอีกเข้ามาแล้วก็พอเข้าก็ไม่จ่ายให้ทุกคนเออจะอะไรเบอร์นั้นเออ combo แบบนั้นแหละยังไงต่อ combo ไปสิคนเสร็จแล้วทุกคนยังไงต่อยังไงโอ้โหฉันนี่ก็ไปสามร้อยหกสิบแปด ยังไหลมาเรื่อยๆอยู่นะยังไงต่ออือหือมา เอารอบสุดท้ายสี่สิบสี่ร้อยเก้าเก้านะทุกคนเออมาอีกหนึ่ง free spin เรา เหมือนมันบูมตอนหลังอะทุกคนเอา มาเอายังไงต่อ อือหือรอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน เอาลูกเอาเลยทุกคน โอ้โหทุนเจ็ดสิบเราได้มาแล้วนะ หกร้อยห้าร้อยยี่สิบหกก็ หกร้อยห้าสิบเก้ากำไรเราทุกคนก็แบบเออก็ทุนมาเจ็ดสิบเองอะทุกคนก็ไม่ไปต่อแล้วนะจ๊ะก็แบบเออสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ